ส่งให้ตำรวจออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาจอดใหม่นะครับ เอฟสีน้ำเงินนะครับรบกวนไปขยับรถด้วยนะครับ พอดีรถด้านในจะออกนะครับรบกวนมาขยับรถให้ด้วยนะครับ
ครับ on track อยู่ขณะนี้ครับสองศูนย์สามครับ
มานพศรีวิไลครับ
แบงค์บ้านนานครนายกครับ
ถูกต้องครับ
มีคนถามมาว่านะครับพี่พานครับ แล้วสมมติถ้าคะแนนเท่ากันเนี่ยเราจะเอาอะไรมาวัดครับ
ดูจากการ
เข้ารอบ
เข้ารอบ โอ้โหจัดเต็มจัดหนักมาเลยเว้ยแบงค์
ต้องเอาครับ
ต้องสัญลักษณ์ค้าขายสีเขียวธนาคารครับ
ครับร้านขายต้องเป็นตอนเช้าเท่านั้นนะครับ
ต้องเป็นเช้ามืดด้วยนะครับ
ตีห้าครับ พี่พานทำบ่อยเลยครับเฮ้ย เสียงสูงนะเฮ้ยเสียงสูงไม่ได้ไม่ได้
ขอดูครับมาครับมานพศรีวิไลแบงค์บ้านนาครับจากจังหวัดเชียงราย
ไม่มาครับเป็นเรื่องครับ
โอ้เสียดายครับหนึ่งสามห้าเจ็ดครับ
รถจากการครับ
เกียร์ไม่เข้าครับยกกดต่อครับ
รถทำแก้รถให้ไปได้ครับ
ไม่ดีครับ
เทคนิคหกแปดเก้า
สิบจุดหกแปดเก้าครับ
พูดดีด้วยนะครับหนึ่งจุดสามห้าเลยนะ